บ้างพอเราได้มาใส่ยีนเท่ๆแบบนี้ทั้งสองคน
เอาจริงผมมาเป็นคนใส่ยีนอยู่แล้ว แล้วก็เออเป็นคนที่ชอบสะสมเสื้อผ้าที่เป็นกางเกงยีนแบบเสื้อคลุมยีนอะไรเงี้ยครับก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของของหนุ่มๆกางเกงยีนเสื้อผ้ายีนวันนี้
ส่วนผมอ่ะคือจะบอกว่าปกติอ่ะไม่ค่อยได้ใส่ยีนบ่อย แต่ว่าวันเนี้ยพอได้มาใส่ยีนรู้สึกว่าแบบคุณภาพมันแข็งแรงมากอ่ะ คือตัวเนี้ยแข็งมากแล้วก็แบบมันมันมันหนามาก ผมรู้เลยว่าตัวนี้น่าจะใส่ได้แบบสิบยี่สิบปีเลย ผมเคยเห็นที่เขาทำคอนเทนต์ว่าแบบยีนตัวเนี้ยอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าผมเชื่อว่าแบรนด์ที่ผมใส่อยู่เนี้ยคือสามารถอยู่ได้ยี่สิบปีเป็นอย่างต่ำ
เออค่ะ แข็งแต่ไม่ได้บาดผิว
ไม่ได้บาดผิวครับ แต่ว่าเป็นแข็งที่เขาเรียกว่าคุณภาพคือแน่นเลยใช่ ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่แฟนๆอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเราใส่อะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ
ซึ่งวันนี้เราเตรียมเสิร์ฟในรันเวย์เราเตรียมเสิร์ฟยังไงบ้างทั้งสองคนเลย
ใช่ ก็เป็นเรื่องของ attitude เพราะเราก็เออผ่าน
<laughs>
The Face อะไรมา
เอออยู่แล้วไง
เพราะงั้นวันนี้เราก็จะเป็นพี่โมเดลละ
เออพี่โมเดล
ใช่
พี่โมเดลวันนี้ attitude อย่างไร
วันนี้เขาก็บีฟมาว่าขอ attitude แบบแบบแน่น ๆ แต่ว่าขอเน้นหล่อ
แน่นๆหมายถึง
หมายถึงว่าให้ให้แบบแข็งแรง
เปี่ยมล้น อ่า
แข็งแรง strong แล้วก็แบบ attitude แบบว่าเขาเรียกว่ามีความ smart เพราะว่าด้วยความที่ยีนเขามีความแบบเซ็กซี่ในตัวมันอยู่แล้ว
เออ
เพราะงั้นเราก็เขาเรียกว่าแค่พยายามทำ attitude ให้มันแบบสอดคล้องไปกับยีนอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่ะแล้วเราจะเซ็กซี่ยังไง
อะไรนะ
อาจจะเปิด
เราจะเซ็กซี่ยังไง
เอาจริง
เสื้อ
ๆ มันมีมันมีลูกเล่น
เออ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
มันมีลูกเล่นลูกอะไร
อย่าให้อย่าให้อย่าให้ต้องได้เสิร์ฟอย่าให้ต้องได้เสิร์ฟ
ไม่ต้องเสิร์ฟ
เออ
Spoil ไหมคะว่าจะเป็นใครส่วนคุณเป็นใครอะไร
อะไรนะ อะไรนะ
มี inspire ไหมว่าแบบ
It's mine
inspire หรอคือส่วนตัวชอบแฮร์รี่สไตล์
อยากจะแบบไหน
เออ
อ่า
ใช่ แต่วันนี้จะมาเป็นแบงกี้สไตล์
<laughs>
นะฮะ
adapt นิดหน่อย
ใช่อะไรนิดหน่อย ก็บอกเลยว่าของเขาอาจจะลูกเล่นไม่ได้เยอะมากเพราะว่า
เออ
แต่ของเรามีลูกเล่น
เออ
เดี๋ยวเต้น B-boy บนเวที
เออ พี่พี่มอสมี attitude ยังไงบ้างเพื่อที่จะไปสู้เขาเพราะเราแบรนด์ไง
ผมเหรอครับ เอาจริงๆทุกๆการเดินแบบเนี่ย ผมจะคิดไว้ในหัวว่าทุกๆก้าวที่เราเดินไปมันต้องมีเสียงดังตุ้ม
ดังตุ้ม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 มาเหรอ
ใช่แบบเหมือนก้าวก้าวแบบให้หนักอะไรเงี้ย ก็
อืม
อาจจะเป็นสไตล์ผมอยู่แล้ว เพราะว่ามีความแบบว่า
เออ
แบบแข็งแรงมีความแบบหนักแน่นอะไรครับ
เออ
มันก็เหมาะกับแบรนด์ยีนวันนี้เลย
วันนี้จะเท่ๆไม่ติดเล่น
อาจจะมีเล็กๆ
<laughs>
มันมันยังคง
ก็เล่นตอนสัมภาษณ์นี่แหละ
มันก็ยังคงคอนเซปต์เป็นตัวเราอยู่ แต่ก็เสริมบุคลิกภาพ แล้วก็เขาเรียกว่า character ของแบรนด์แม็กเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ววันนี้ครบ ห้าสิบ ปีของแม็กด้วย
อ๋อ
ใช่ก็จะมีคอลเลคชันพิเศษของแม็กออกมา
ท่านนะคะแต่ละคนฝากติดตามแบรนด์นี้แล้วก็งานในวันนี้ด้วย
โอเค
อ่าว่าแบบคนชอบยีนเขาเออ
อ่าโอเค
เดี๋ยวไกลไกลให้ไกลให้
โอเคอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ
อะไรอย่างที่มัน
สำหรับคนที่ชอบจีนเออ
ก็จะโม้เลยเหรอ
เออ
เราฝึกกันได้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบกางเกงยีนเสื้อยีนหรือใครที่เป็นสายสะสมเสื้อผ้ายีนนะครับแบรนด์ตรงเออคือว่าแบรนด์ต่างๆที่มาวันนี้คือครบครันเลือกสรรมาให้เรียบร้อยใครที่ชอบหรือสะสมอยู่ก็อย่าลืมมางานนี้ได้นะครับแล้วก็วันนี้จะมีเดินแบบคือ
เออ
เออ
ดาราศิลปินเยอะแยะมากมายก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ วันนี้นะครับก็เขาเรียกว่าเป็นรวม top top tier เลยของแบรนด์ยีนนะครับในประเทศไทย เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่เป็นสายชอบยีนนะครับ ก็อยากให้มาดูว่าแบบถูกจริตกับแบรนด์ไหนนะครับ บอกเลยว่ามีครบทุกคุณภาพแล้วก็ทุกสไตล์อย่างที่คุณเลือกหาแน่นอน ใครที่ชอบยีนก็อย่าลืมมาเขาเรียกว่ามามาแวะชมได้นะครับผม
อะไรคนอาจจะถามว่าเอ้ยแบบจะมีงานคู่อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นต่างคนต่างไปแบบ
เติบโต
ไปมีงานเดี่ยวกัน
เอ อ
พักนี้พักนี้ก็เอาจริงๆพอพอเริ่มออกงานเริ่มไลฟ์สดก็จะมีคำพูดเยอะมากขึ้นว่าเอ้ยทำไมมอสแบงค์ไม่ออกงานคู่กันเลยอ่ะ
อ่า
แบบเกาเหลากันเปล่าไม่กินเส้นกันหรือเปล่า
เออ
แตกคู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคำถามเยอะแยะมากมายมอสแบงค์ไม่เล่นด้วยกันแล้วเหรอ
อ่า
ไม่เล่นไม่เล่นด้วยกัน
แบงค์คือแบบไม่เอามอสแล้วเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เออ แบงค์ไม่แท็กมอสเลย มอส
อ่ะตอนนี้เป็นคำถามแล้วเริ่มเฉลยได้ละ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาตอบแล้ว
แต่คำตอบคือเรายังรักกันดีครับยังรักกันดี
คือเริ่ม
เออ
เออเริ่มเฉลยหน่อย
ยังทำงานด้วยกันครับแล้วสิ้นปีนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่โปรเจกต์ใหญ่มาก
เออ เออ
หวังว่าทุกคนก็จะได้เห็นอยู่แล้วเปิดตัวเดือนหน้า
เออ
ใช่
คือก่อนเปิด
แล้วอะไรที่ แล้วอะไรที่ทำให้เราห่างกันอ่ะ
ไม่มีอะไรครับก็มันมันก็คือ
จริง จริงๆมันคือโปรเจกต์ที่เราได้รับครับก็คืออย่างมอสเนี่ยเขาก็จะได้เล่นภาพยนตร์ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้เล่นเป็นพระเอก
ใช่
เราก็จะไปอยู่ใน part ของแฟชั่นเราก็จะแบ่งกันว่าโอเค
อ่า
part part หนังอะให้อยู่ไป
ผมไปหนังนะ
part แฟชั่นก็ให้อยู่เรามาอะไรเงี้ยใช่เพราะงั้นเราก็จะแบบแบ่งกันเป็นเขาเรียกว่าเก็บทุกเม็ด
เออ
ใช่แล้วก็ส่วนโปรเจกต์คู่ก็ เดี๋ยววันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้ก็น่าจะมีการแถลงข่าวบางอย่างเกิดขึ้น
เจ็ดไหน
แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไรอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่
การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
การเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวได้รอดูเร็วๆนี้ครับผม
นักข่าวยิ้มอะไรครับ
ยิ้ม
ไม่ใช่อย่างอย่างตอนอย่างตอนที่แบบแฟนๆถามว่าเอ้าจะไม่
แอบรู้อะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ด้วยกันแล้วเหรอจะไม่ทำงานด้วยกันแล้วเหรอ
ยังรักกันดีครับแต่แค่ต้องคืองานมันล้นมือก็ต้องแบ่งกันไปเก็บ แล้วแต่แต่ละคนละคนละทางเก็บให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเอง
แต่เขาแต่ไม่ได้รู้สึกกดดันที่เขาแบบถามเข้ามาว่าแบบ
ใช่ ไม่ได้รู้สึกกดดันครับแต่แค่ก็เราก็บอกกับเขาตามตรงแหละนะว่าเอ้ยแบบขอโทษด้วยนะที่ไม่ค่อยได้มีงานคู่เลยไม่ค่อยได้ลงรูปคู่ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดคู่เพราะว่างานมันไม่ค่อยตรงกันแล้วก็หลายๆอย่างมันมันมันทำให้เราแยกกันตลอดเลยแต่จริงๆแล้วเรายังรักกันดีอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยครับถ้าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่เราต้องปิดบังหรืออะไรเลยมันมีแค่โปรเจกต์ที่เราซุ่มทำอยู่แค่นั้นเองที่เราไม่ได้บอกไป แต่เรื่องอื่นๆในใจคือเราก็พูดตามตรงไม่ไม่ไม่มีเรื่องที่จะต้องแบบปิดบังอะไรเลย
ว่าเราต้องชดเชย moment ที่สูญหายไปแบบเต็ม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  เออ
เป็นการชดเชย
คุณอยากได้แบบไหนล่ะ
อ่า
ไม่ไม่ในในโปรเจกต์เนี้ยมันจะชดเชยได้ไหมที่คุณบอกอยู่เนี่ย
เออ
คือพูดเลยว่ามันเติมเต็มทั้งแฟนๆแล้วก็เติมเต็มทั้งพวกเราเองด้วย
ชดเชยได้ไหมหรอ
เออ
เพราะว่า
ยังไง
เพราะว่าอ่ะคือคือคือเราสองคนมีความฝันเยอะมากอยากทำนั่นอยากทำนี่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ในโปรเจกต์เนี้ยมันเหมือนเอาทุกความฝันของเรามารวมกันอยู่ในโปรเจกต์เดียวคือเอาง่ายๆเลยว่าเป็น
อ่าอ่า
หุ้ยจะ spoil เยอะ
คือจะหลุดพูดแล้วเนี่ย
แต่แต่แต่เอาง่ายๆว่าอะไรที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าเราอยากทำ
เออ
เราจะได้ท
มันมันมันเกิดขึ้นในโปรเจกต์นั้นเลยแล้วก็ อยากให้รอติดตามวันที่เจ็ดน่าจะวันที่เจ็ดก็น่าจะมีการแถลงข่าว
เออ
พฤศจิเนาะใช่
ำมันคือนิยามของคำว่ากินแซ่บ
เออทั้งกินทั้งแซ่บว่ะ
อ่า สรุปเติมเติมแฟนคลับหรือเติมตัวเองก่อน
เติมตัวเอง <laughs> เติมตัวเองเติมทั้งคู่ทั้งคู่
เอ้ยทั้งคู่ ทั้งคู่
ทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่คือ
เออ
ทั้งคู่ครับ
คือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้แบบมาเสิร์ฟ
เออ
มาเสิร์ฟเท่าไหร่ก็คือ คือต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้เก็บตัวทำโปรเจกต์บางอย่างอยู่คิด
อ่า
เออ
ว่าถ้ามัน launch ออกมาทุกคนน่าจะชอบ
เป็นอะไรเป็นการแสดงหรือเป็น
เป็นการแสดงเป็นการแสดง
มี
เป็นหนังหรือเป็นซีรีส์
มี มีมีทั้งซีรีส์แล้วก็มีทั้งหนัง
มีทั้งหนัง เฮ้ยแต่ว่าหนังจะเปิดตัวแล้วนะ
แล้วก็มีทั้งโปรเจกต์ไทยไทยอินเตอร์
บอกไปด้วย อ่า
อ่าหนังหนังคือโปรเจกต์เขา
หนังหนังผม
หนังโปรเจกต์เขา
อ่ะแล้วโปรเจกต์คู่คืออะไร
ยังบอกไม่ได้
ก็วันที่เจ็ดก็วันที่เจ็ด
<laughs> คือคือจะจะถามเยอะนะฮะมีคนมีคนจ้องจ้องอยู่ตรงนี้
ไม่ แล้วช่วงที่โปรโมทแรกๆผมโปรโมทเลยว่านี่ฉันเล่นหนังคู่กับมอสนะแต่เรื่องจริงคือออกมาแว็บหนึ่ง
ก็เล่นคู่ไง
อ๋อหนังหนังเรื่องที่เขาเล่นเธอเล่นด้วยเหรอ
ผมออกมาแว็บหนึ่ง
แวบเดียวจริง
แว็บเดียวแต่เป็นแว็บหนึ่งที่ว้าว
อา
เออ่
เพราะงั้นน่ะ
ซีนใหญ่
โฆษณาชวนเชื่อ
เพราะงั้นบอกเลยว่าเป็นแว็บหนึ่งที่คุ้มค่า
อ่
ๆอ่า
เราจะได้ชมตอนไหนบอกได้ไหมอันนี้
า
ก็
หนังอะ
ภาพยนตร์ภาพยนตร์เอ่อปล่อยออกไปแล้วครับชื่อเรื่องว่าตาโขนจะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
อ่า
เพิ่งปล่อยเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่าง trailer เบาๆไป แบบไม่กี่ไม่กี่สี่สิบวิปล่อยไปแล้วในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเลยของ Star Hunter ครับแล้วก็ของ ไอ ซี อี แล้วก็แล้วก็มีจะมีตัวเต็มวันที่ ยี่สิบสี่ นี้เป็น Official Trailer ครับผม
พี่ไปหรือเปล่า
เออ อ่าเดี๋ยวรอดู
<laughs> มีให้เรา
ไม่ชอบไม่
บอกว่ารอดู
ติดตาม
อยากดูวันที่เจ็ดอยากดูวันที่เจ็ด
ตื่นเต้นวันที่เจ็ดหรอ คือ
แบงค์เอาดีๆถ้าวันที่เจ็ดไม่ว้าวจะตีนะ
ไว้ไว้ไว้ว่าไว้ว่า
เอาดีๆ
อะไรนะ
วันที่เจ็ดว้าวไหม
<laughs> ว้าวมาก
คือส่วนตัวเราว้าวมากแล้วเราเชื่อว่าทุกคนว้าวเพราะว่า มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่แบบโปรเจกต์ธรรมดามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากที่เราแบบได้รับเกียรติได้รับโปรเจกต์นั้น
มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับมอสแบงค์ในร่อบ
ใช
พูดเยอะไปละ
เอาบอกบอกง่ายๆว่ามันคือ บี แอล เป็นคือ บี แอล เป็นซีรีส์
เขาก็
เออ
ใช่
รู้ไหมเขาก็รู้อยู่แล้วแหละแกเล่นกับฉัน
ใช่ใช่แล้วก็ <laughs> น้องมันคงไม่เป็น girl love
เออ มันคือ บี แอล นี่แหละเอาเป็นว่ามันมันคือมั่นคือประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ของเราสองคนที่แบบจะได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วกันครับ
ใช ใช
อ่าก็ร่อดูวันที่เจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อุ้ยแต่ต้องมานะถ้าเขาแบบเชิญไปทุกคนต้องมานะครับ
ฝากด้วย วันแถลงข่าวตาโขน
เธอยังไม่เธอยังไม่แน่ใจเลยว่าวันที่เท่าไหร่อะไรของเธอ
วันแถลงข่าวตาโขนก็ต้องไปนะครับ
เออ
อ่ายี่สิบสี่ก็ต้องไปวันที่สิบแปดเดือนหน้าก็ต้องไปวันที่เจ็ดก็ต้องไป
วันที่ยี่สิบสี่ ใช่ ใช่
ไปหมดเลย
อ่ะ
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะขอบคุณค่
ประมาณนี้ครับ โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะครับโรบินสันเอ่อ Jeans Week ไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทัน